กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีอาณาจักรอันรุ่งเรือง นามว่า อันธการนคร ปกครองโดยกษัตริย์อัคคีและพระราชินีอัชนา ทั้งสองเป็นกษัตริย์ที่เฉลียวฉลาด และแข็งแกร่ง จนได้รับฉายาว่า ราชสีห์แห่งแดนใต้ แต่ภายใต้ความสงบสุขนั้น มีเงามืดของศัตรูแฝงตัวอยู่ คืนหนึ่งเกิดกบฏขึ้นในวัง ขุนนางทรยศร่วมมือกับอาณาจักรศัตรูนำทัพเข้าตีเมือง ภัยสงครามเผาผลาญไปทั่ว เมื่อหลวงลุกเป็นไฟ กองทัพของศัตรูล้อมปราบปราสาทเอาไว้ กษัตริย์อัคคีและพระราชินี แม้จะต่อสู้สุดกำลัง แต่ก็รู้ว่าคงไม่อาจรักษาบัลลังก์ได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกัน ภายในห้องบรรทมพระราชินีผึ้งให้กำเนิดโอรส ทารกน้อยที่ถูกลิขิตให้เป็นเจ้าชายของแผ่นดิน แต่ชะตากรรมกลับพลิกผัน กษัตริย์อัคคีจึงตัดสินใจครั้งสำคัญ หากเขาอยู่ที่นี่ เขาจะต้องถูกสังหารแน่ๆ พระองค์พึมพำกับพระราชินี แม้จะเจ็บปวด แต่รู้ว่านี่คือทางเดียวที่พระโอรสจะรอด เราต้องพาเขาไปให้พ้นจากที่นี่ ภายใต้เงาของราตรี ทั้งสองทรงอุ้มพระโอรสที่ยังไร้ชื่อ หลบหนีออกจากวังอันลุกเป็นไฟ ก่อนจะมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึก พวกเขาฝากฝังพระโอรสไว้กับโชคชะตา และปล่อยให้ลูกรักอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติ แล้วทั้งสองก็จากไปเผชิญกับชะตากรรมของตนเอง รุ่งอรุณของป่าลึก ป่าดงไพรที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงสัตว์ป่ากู่ร้องเข้ามาท่ามกลางซากใบไม้และเงาไม้สูงตระหง่าน เด็กน้อยที่ถูกทิ้งไว้ร้องไห้ด้วยความหิวโหยและหนาวเหน็บ ไม่นานนัก แม่เสือตัวหนึ่งเดินผ่านมา นางเป็นเสือที่เพิ่งเสียลูกไปจากเงื้อมือของนายพราน เสียงร้องของทารกทำให้หัวใจที่เคยแข็งแกร่งสั่นไหว นางเดินเข้ามา ดมกลิ่นเด็กน้อย ก่อนจะเลียหน้าผากเบาๆ ราวกับปลอบโยน สัญชาตญาณของความเป็นแม่ของเสือหลั่งไหล นางคาบเด็กไปยังรังของตน และเริ่มเลี้ยงดูเขาดังลูกตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา เด็กชายจึงได้เติบโตขึ้นในอ้อมกอดของเสือ วันเวลาผ่านไปหลายปี เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง เขาเรียนรู้ที่จะเคลื่อนที่ในป่า ฝึกฝนการล่าสัตว์ ได้รับชื่อจากเหล่าสัตว์ว่าขุนไพร ซึ่งหมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งพงไพร ขุนไพรไม่ใช่เพียงเด็กปกติ เขาเติบโตขึ้นด้วยพละกำลังของเสือ วิ่งได้เร็ว กระโดดได้สูง และมีสายตาแหลมคมยามค่ำคืน เสียงคำรามของเขาสะท้อนดังก้องป่า ราวกับเป็นราชาแห่งพงไพร แต่ภายในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ข้ามาจากไหน ข้าเป็นใคร และใครเป็นข้า วันหนึ่ง ขุนไพรได้พบกับชายชราผู้หนึ่ง เขาเป็นนักพรตที่อาศัยอยู่ในป่า มานานหลายสิบปี นักพรตจึงจ้องมองขุนไพรและรู้สึกถึงชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ เด็กน้อย เจ้าคือผู้มีสายเลือดแห่งราชา ขุนไพรตกใจ แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากนักพรต เขาจึงเริ่มเข้าใจตนเอง อาณาจักรของเจ้าถูกแย่งชิงไป ผู้คนเดือดร้อนและทรราชครองเมือง หากเจ้าคือทายาทของราชา เจ้าจะต้องทวงคืนบ้านเกิดของเจ้า ขุนไพรตัดสินใจเดินทางออกจากป่า มุ่งหน้าสู่เมืองหลวงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อขุนไพรมาถึงอาณาจักร เขาเห็นเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความอดอยากและหวาดกลัว ความหวาดกลัวภายใต้การปกครองของกษัตริย์กบฏ ประชาชนถูกกดขี่ ถูกบังคับให้เป็นทาส ขุนไพรไม่ได้มาคนเดียว เขาพาสัตว์ป่ามาด้วย เหล่าฝูงเสือ หมาป่า และช้างป่า เดินขบวนเข้าสู่เมือง ประชาชนเริ่มลุกฮือขึ้นต่อต้านทรราช ศึกสุดท้ายระหว่างขุนไพรกับกษัตริย์ผู้ทรราช เกิดขึ้นกลางราชวังขุนไพร ขุนไพรต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่ง ของ พละกำลังของเสือ เขากระโจนหลบ การโจมตี ฟาดหมัด ดัง อุ้งเท้าเสือ ปิดฉากทรราช ลงด้วยดาบ แห่งบรรพบุรุษ เมื่อศัตรูล้มลง ประชาชนต่างเปล่งเสียงให้ และ ร้องโห่ ให้กับ ขุนไพร ในขณะกษัตริย์ องค์ใหม่ ขุนไพรได้ทวงคืนบัลลังก์ สำเร็จ และสืบทอดราชวงศ์แห่ง นคร สืบไป แม้ขุนไพรจะครองบัลลังก์ เขายังคงไม่ลืม รากเหง้าของตนเอง บ่อยครั้ง ที่เขาจะออกจากวัง กลับไปเยือนป่าลึก พบกับพ่อแม่เสือ เหล่าสัตว์ที่เลี้ยงดูเขา เขาไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ของมนุษย์ แต่ยังเป็นราชาของพงไพร ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องราวของ เสือเลี้ยงลูกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ